เฮ้ยมันจะบ้าเกินไปแล้วนี่มันนำวันนำกอตัวตึงของประเทศไทย10 ล้านแล้วเว้ยเฮ้ยวันนี้พี่จะพาน้องๆทุกคนหวนคืนวันวานกลับไปดูตัวตึงระดับประเทศ RUOK 10M เป็นที่เรียบร้อยวันนี้เราจะไป congratulation น้องรักคนนี้กันนะครับไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้คลิปวิดีโอของเขาจะเป็นยังไงแล้วแนวทางการทำ Free Fire มันยังจะอยู่รอดต่อไปหรือเปล่าเอานะไม่พูดเยอะกันดีกว่าไปดูในคลิปนี้กันเลย let's go เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยที่ยังใช้อากาศหายใจในโลกใบนี้ด้วยนะครับเย้เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKII x2 วันนี้เป็นวันที่ภาคภูมิใจมากๆหลังจากที่รอคอยมาเป็นระยะเวลานานต้องบอกว่ากับคนคนนี้นะฮะวันนี้ที่พี่จะมาทำคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นคนที่มีแบบประมาณเรื่องราวเป็น story กับพี่มายาวนานมากแล้ววันนี้มันก็ทำได้แล้วโอ้พี่ช่างภาคภูมิใจแทนตัวเขาในจังหวะที่แบบประมาณว่าเรากำลังมองว่า Free Fire กำลัง down ลงต่ำลงต่ำลงเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้มันจะกลับมาพังงานอีกแล้วเกินไปหรือเปล่าเองก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครเอาละผมเราจะไม่พูดเยอะกันในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับผมว่าเขาคือใครและเขาประสบความสำเร็จอะไรยังไงแล้วเขาจะหวน comeback หรือว่าตึงกลับมายังไงเอ้ยไม่รู้นะต้องไปดูเองไปเลย let's go เอาแล้วตอนนี้เราก็อยู่หน้าช่อง RUOKTH เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นอะไรหรือเปล่าทุกคนซูมเข้าไปดูซูมเข้าไปดูตรงนี้ซูมเข้าไป10 ล้านติดตาม subscriber โอ้แล้วมันเกินไปนะคือเหมือน RUOK เนี่ยยอดวิวเขาก็แบบต้องบอกกันอย่างนี้ว่าในวงการ Free Fire drop แทบจะทุกคนไปสังเกตดูคลิปเก่าๆได้ว่า RU เนี่ยจะเป็นหลักเนี่ย4 ล้าน 5 ล้าน 5 ล้าน 5 ล้านอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าช่วง 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทุกช่อง drop หมดช่องหลักแสนวิวเหลือหลักหมื่นช่องหลักล้านเหลือหลักแสนช่องหลักหลายล้านเหลือหลักหลายแสนกว่าๆอย่าง RUOK ครับก็ดูดิหล่นลงมาเหลือแบบจาก5 ล้านมันหลายเท่านะครับ5 ล้านลงมาเหลือ7 แสนเหลือ8 แสนมีแต่ล้านบ้าง6 แสนบ้างลงมาแบบแค่ครึ่งครึ่งล้านน่ะจาก5 ล้านมันลดลงไปอู้หลายเปอร์เซ็นต์มากๆนะครับโอ้ไม่ธรรมดาแล้วดูดีๆ5 แสน6 แสนปั๊บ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 เฮ้ยครบ10 ล้านมา9 แสนเหมือนจะกลับมาล้านว่ะไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้เรามาเฉลิมฉลองนะกับ10 ล้าน sub ของ RUOK กันหน่อยไปเลย let's go เปิดตัวมาแบบแอนิเมชันที่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเฮ้ยเปิดมาแล้วภาพแบบลายๆไม่ใช่เลยนะเน็ตกูกากแหละ480เขาปรับได้ถึง 4K ฮ่ายังกากแน่ลากหัวไปเลยลากหัวไป2ลากหัวไป3ลากหัวไป4ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมบูเปเกอร์บูเปเกอร์ด้วยนะปืนหมาป่าป่ะนี่ เฮ้ย ไอ้เจิดเกมซิ่ง ไอ้เจิดนี่มันได้ใครวะเฮ้ยไอ้เจิดน้องเองแล้วแบบตะโกนทำไมวะพี่รำคาญเนี่ยเองตะโกนทำไม พี่ถามหน่อยเฮ้ยมึงจะตะโกนให้มันได้อะไรกันนักกันหนาคนฟังมันรำคาญมึงรู้หรือเปล่า โอ้ ได้ใครมาวะแม่ง เฮ้ยแดงหมดชัวร์ ชัวร์เลย skip ตอนนี้แม่งใครก็ skip หมดแหละ สำหรับหมายถึงว่าใครยิงโหดๆกูร้อง skip หมดอะไม่ได้ว่าเขานะ นี่หนึ่งนี่สองลงมาแบบสวยๆ สามเฮ้ยแล้วมี5ตัว เดี๋ยวนี้เขาเล่นตี้5เหรอวะ มันต้องไฮไลท์แบบนี้ หมอปลา ว่ามันมีตอนนี้มันมีคน run วงการ on tour ไม่เยอะนะคนดูมีหมอปลาเห็นมีผู้หญิงอยู่ประมาณคน2คนใช่ป่ะแล้วก็ไปเอ้ยเมื่อกี้สวยว่าตัดเข้ารูหน้าต่างแล้วก็เป็นไอ้เจิดเกมซิ่งนะ กูตู่ X2 ก็ไม่รู้ว่าทำอยู่หรือเปล่าไม่แน่ก็อาจจะไม่ทำแล้วกูตู่ช่วงนี้ช่วงก่อนหน้านี้เป็นสายแบบเด็กแว้นไปแว้นมาแล้ว สาวๆที่หมู่บ้านกูตู่ติดใจสายแว้นนะ สาวลายล้อมเลยลายนั้นน่ะ นี่ไง ยันหัวแบบรัวๆรัวๆแบบเลื้อนๆเฮ้ยยันหัวแบบเลื้อนๆเป็นยังไงวะ สองหัวไปสามหัวไปมาดิ อันนี้ไม่ทำดิต้องแบบปั้มระยะจูบไปดิ เฮ้ยอันนี้ห้องใครวะคุ้นๆนะ คุ้นๆอยู่ ไอ้พี่อยากโดนอายุโอเคบุกห้องป่ะ พี่ไม่ได้สร้างไฮไลท์มานานมากพี่ช่วงนี้พี่ทำ GTA อยู่กำลังตึงกำลังมันเลยมีใครอยากเล่น GTA ไหมพี่จะสร้างแก๊งครับ พี่จะเป็นหัวหน้าแก๊งอันโหดเหี้ยมอำมหิตพี่จะตีหมดตั้งแต่ตำรวจยันหมอเฮ้ยถูกแล้ว ตั้งแต่ตำรวจยันหมอยันทุกคนทุกแก๊งจะต้องซีโรล่ามให้กับพี่ เพราะพี่จะเกิดมาเป็นนำวันนำก๊อตฮะ ใครวัยรุ่น FiveM ก็คอมเมนต์ไว้เลยมาเข้าแก๊งพี่กับอูจุนไฮเอ็น พวกพี่ตั้งชื่อกันไว้แล้วชื่อว่าแก๊ง MM M and M เท่ไหม แค่ชื่อก็เท่แล้วแค่ชื่อก็อร่อยแล้ว M and M ฮะถามถึงความหมายเหรอ อูจุนบอกว่ามันแปลว่าแมงมุม เฮ้ยน่ากลัวหรือเปล่า ชื่อแก๊งพี่เองอะแมงมุม รู้จักชื่อละโยงใยชิบหาย อ่ะฮะ ระยะจูบกระโดดยิงหัว แบบหล่อเฟี้ยว แม่งอยากลองให้อายุโอเคแบบจับลงแม่งโปรลีกเลยอะเนาะสักทีเถอะวะ มันมีช่วงหนึ่งที่เขาฝึกเล่นโทรศัพท์ด้วยนะก็ตึงนะไม่ใช่ธรรมดาดิ หันไปดูกล้องก่อนอ๋อนึกว่าลืมเปิดไมค์สะบัดไปสวยทำไมมันเข้า24นะ โอ้ดูมีสะบัดรัวด้วย อยากดู on tour อีกอ่ะฮะกูนึกว่าพวกเดียวกันนึกว่าตี้เดียวเฮ้ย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 มองไม่ทันเลยเฮ้ย ไอ้แขกตัวเมื่อกี้มันตึงว่ะ นี่ไง หัวหลุดเลยหมวก3ระยะจูบ ระยะจะจูบเมื่อกี้ระยะจูบกับจะจูบคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนกันนี่อ่ะมองฟ้าไปดิโดดยิงหัวไปโดดยิงหัวไปโดดยิงหัวไป3ตัวรวด ล่อๆเฮ้ยมาแล้วนี่ การทองเป็น เฮ้ย เฮ้ยมันเริ่มมีคนมา run on tour กันเยอะขึ้นนั้นเนี่ยที่เห็นแล้วพี่ก็ดีเอ้ยเมื่อกี้174ไม่ตายหัวแค่แตกเอ้ยหมวกแค่แตก นี่ไง กระบาลโยก อย่าวิ่งแบบนี้ใจไม่ดีมึงดูก่อนคิว26คิวมึงดูซะก่อนโอ้มันจะ พี่ก็เข้าใจนะจริงๆ Free Fire มันจะแบบพี่ว่ามันจะบูมอยู่แหละถ้าสมมุติว่า มันเหมือนต่างประเทศอะที่คอมสุ่มแล้วมันเจอคนเล่นเจออะไรบ้างหน่อยอย่างงี้เนาะ จริงๆอ่ะพี่มองว่าคนในเล่นในโทรศัพท์มันตึงมากเลยนะแล้วถ้าได้เจอคนเล่นในคอมบางทีมันก็อาจจะโกงแหละการใช้ snipe สับเสิร์ฟอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นจุดท้าทายให้นักแข่งหรือว่าผู้เล่นที่ใช้โทรศัพท์อ่ะ มีความพัฒนามากขึ้นนะเว้ย อันนี้เรื่องจริงนะพี่มองว่าเป็นผลดีนะจริงๆแม่งอยากให้เป็นแบบเดิมมากแต่ว่าคนที่สู้ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่หมายถึงว่าคนที่สู้คอมไม่ได้เลยก็จะร้องว่าแบบเชี่ยไม่แฟร์ไม่อยากเล่นแบบนี้นู่นนี่นั่นนึกออกปะแต่สำหรับพวกนักแข่งอ่ะเขาพี่ว่าเขาว่าชอบนะพี่มองว่าเขาชอบเฮ้ยที่นี้คอมว่ะที่นี้คอมว่ะแล้วตบคอมได้เขาจะแบบเฟี้ยวฟ้าวเลยอะแบบประมาณว่าเฮลั่นอ่ะ มันก็เป็นอีก feel นึงนะเว้ยที่มันแบบ เข้าใจ feel ว่าแบบเราตบคอมอ่ะแต่เราเล่นโทรศัพท์ยังมีพวกเก็บ rank หลายๆคนที่ตบคอมนะอย่างพวกพี่ก็ไม่ได้ตึงเล่นในคอมแล้วแบบพวกโทรศัพท์ตบพวกพี่ว่าแบบเชี่ย มึงเก่งไปไหนมึงจะเก่งไปไหนแบบนี้เลยอ่ะ มึงเล่นโทรศัพท์จริงหรือเปล่านี่มึงมี8 นิ้วหรือเปล่าข้างนึงอ่ะข้างนึง8ข้างนึง8อะไรเงี้ย หมอปลามาอีกแล้วนี่กูแปะเนี่ยเป็นไงล่ะเอาหมอปลาหัวผมมาแม่งผมยังยาว ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนหมอปลาเลยอ่ะ เนี่ยมึงยิงอะไรล่ะปามีดไปดิปามีดแล้วก็สับลูกซอง เม็ดเดียวล่วงนี่เม็ดเดียวเฮ้ยชอบปั๊บเม็ดเดียวไปดิ ธรรมดาหลอมๆนี่อ่ะ176เห็น damage จนชินตาแล้ว176เฮ้ยไม่โดนโอ้โห เฮ้บเฮ้บ มันยิงยังไงวะยิงล่างๆเงี้ย นี่ไงหนึ่ง นี่ไงนี่ไงเอาใกล้ๆก่อนบ๊อบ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 นี่ไงนี่ไงโดนไปอีก โอ้ยพี่อยากทำไฮไลท์ว่ะเห็นแล้วก็อยากทำแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำแม่งเป็นวัยรุ่น FiveM อยู่นะ เฮ้ย มีตายบ้างคนอะไรมันจะเก่งขนาดนั้นใช่เปล่า วับนี่อ่ะ นี่อ่ะ351หมวก8นะถึงจะเอาดูอยู่เนี่ย372ทำไมมันแรงขนาดนั้นวะ ปืนมันอัปเกรดแบบไหนวะเนี่ยเฮ้ย สะบัด แต่ก็เอางี้ดีกว่านะทุกคนดูมันก็มีจังหวะช่วงชีวิตหลายๆอันนะที่พี่แบบได้ไปออกช่อง อายูโอเค นะแบบที่เขาเอาตอนพี่ reaction ไปออกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งวันนี้นะครับเขาก็ถึง10 ล้าน sub แล้วก็ อยากจะ บอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พี่ยังรออยู่เสมอถ้าเราอยากทำแบบคอนเทนต์ไปเที่ยวอะไรกันอย่างเงี้ยอยากมาเข้าตี้เข้าแก๊งเปิดนงเปิดหน้า หมายถึงว่าด้วยกันแต่ว่าเองจะปิดหน้าแล้วไปเที่ยวอย่างนี้ด้วยแบบออกกล้องก็ได้นะ หลายๆคนก็ยังเฝ้าอยู่เดี๋ยวมันจะซาไปก่อนเนาะเดี๋ยวสมมุติว่าวันหนึ่งแบบ Free Fire ซาขึ้นมายอดวิวเหลือ100อย่างเงี้ยเราไปเปิดหน้าตอนนั้นไม่ทันแล้วน้องเสียดายเหี้ย จังหวะตอนนี้แหละปิดหน้ากากใส่หน้าเหมือนแบบไอ้ใส่หน้ากากเหมือนรีเบิร์ดอ่ะเฮ้ย ลุงแม็กแฟมิลี่อ่ะเนี่ยช่วงนี้กำลัง FC เลยดูทุกวันเลย ดูทุกวันเลย สนุกจัด ลากเอ๋อลากเอ๋อ เฮ้ยยิงติดกระทะ เนี่ยจัดไปอีกเม็ด นี่ไงลากหัวหลุดหัวหลุดมาดิ แต่พี่ก็ทำไม่ได้นะพี่ไม่ แต่พี่เป็นคนที่มือไม่เสถียรเว้ยอันนี้พี่ก็งงนะแบบ ลองดูนะบางคนไม่เล่นอาทิตย์หนึ่งเนี้ยกลับมาเล่นอ่ะ ลากไม่ได้แล้วเว้ยลากไม่ติดเลยพี่เนี่ยลากไม่ติดเลยแต่อันนี้เขาลากติดเรื่อยติดประจำแม่งความเสถียรของมือแม่งดีจัด ตอนสมัยก่อนที่เป็น PS อยู่แก๊งเดียวที่ยังไม่มี SSI ยังไม่มีอะไรนะมีเฟนอะไรนะ เฟนอะไรสักอย่างที่พวกอินดัมมันทำอ่ะ เลียวเฟนป่ะ สมัยนั้นอ่ะแบบพี่เคยเล่นด้วยทุกวันสิงอยู่ในดีแล้วเล่นด้วยทุกวันใช่ป่ะแบบ เป็นคนที่แบบยิง Desert Eagle ก็แบบวางเป้าแบบเป้งเป้งเป้งติดตลอด ยังเสียดายอีกคนนึงนะ ไอ้ปลายอะไรเอ้ยลงตอน7,900,000ใช่เหรอ9,700,000 9,700,000ขึ้นมา30,000ตอนนี้10 ล้าน เอาไป congrats 10M สุดจัดอยู่แล้วน้องรัก นี่คอมเมนต์ไป เรียบร้อยสวยๆหลอมๆแล้วผมก็แสดงความดีใจด้วยกับ RUOK 10 ล้านแล้วถือว่าเป็นคนแรกในประเทศไทยไม่ใช่คนแรกถือว่าแบบก็ต้องบอกว่าคนแรกในประเทศไทยแล้วก็ในโซนเอเชียไม่แน่ใจว่ามีใครถึง10 ล้าน sub ไหมแต่นี่มาเอ้ยโซนเอเชียมีไอช่องอินโดนีเซียคนเขาเยอะนะครับคนเขาเยอะมากก็เป็นธรรมดาที่ฐานคนติดตามเขาจะเยอะนะครับผมก็ โอเคครับผมถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าอยากดู reaction คนไหนหรือว่าอยากดูคนไหนที่เวอร์ๆอีกหรือว่าเราจะไปตามจับโปจับอะไรกันอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยสวัสดีจ้า
แดนตามใจ